สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel ในยามค่ำคืนยามราตรีนะคะ ป้าเปียกออกมาเดินเช็คไฟข้างนอกว่ามีหลอดไหนบ้างอีกที่ไม่ติดนะคะ เพราะว่าวันนั้นเราซ่อมให้ช่างซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมใช่ไหม เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ไปสมัย ทีนี้ก็ปรากฏว่ายังเจอ บางหลอดอยู่นะคะที่ไม่ติดนะคะ ป้าออกมาเพื่อที่จะเช็คไฟนะคะ ก็จะมีหลอดนี้ ที่น่าจะเป็นไฟฟ้านะคะแต่ไม่ติดนะคะ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ไม่สว่างอยู่แล้วถ้าเราเปิดไฟฟ้านะคะ มีไฟฟ้าหลอดหนึ่งที่ยังไม่ติดนะคะอันนี้ไฟฟ้า อันนี้โซลาร์เซลล์นะคะถ้ามีไฟโซลาร์เซลล์ไฟฟ้ามันก็จะไม่ติดนะคะ อันนี้ก็คือไฟฟ้า นะคะก็ ติดอยู่นะคะติดอยู่ หลายหลอดเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีบางหลอดที่ ไม่ติดนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ถ้าเราทำงาน สำเร็จแล้วซาซาลงก็คงมีโอกาสได้พักได้เฮฮาปาร์ตี้ที่นี่ป้าก็เลยให้ช่างซ่อมไฟแล้วก็ซ่อมลานเพลินซ่อมรั้วซ่อมประตูหลายๆอย่างที่ผ่านมาที่ป้าเล่าสู่กันฟังนะคะ ไฟก็สว่างเยอะแล้ว สว่างเยอะอยู่นะคะแต่ก็มีบางหลอดด้วยนะคะมีบางหลอดด้วยที่มันขาดไปนะคะ ตรงนี้ก็เอ๊ะ ทำไมยังขาดอีกเนาะนี่ตรงนี้ช่างก็ซ่อมแล้วเอาขึ้นแล้วแต่ว่า มันยังตกลงอีก ไม่รู้เหมือนกันนะต้องมาดูใหม่นะคะ แต่อันนี้ก็คือไฟโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์มันไม่ติดอยู่แล้วนะคะ ถ้าไฟฟ้าสว่างแต่ว่าต้องแก้ไขหลายจุดอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย จุดนี้ด้วยนะคะรู้สึกว่า จะต้องให้ช่างมาดูใหม่เพราะว่า หลอดไฟติดแต่ว่าไฟโคมไฟมันล้มลง ล้มลงนะคะเดี๋ยวจะต้องเช็คดูใหม่ก่อนนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือ ป้าลืมถ่ายรูปเนาะ นี่น้องเชียไม้ก็มากับดายด้วย ถ่ายรูป ในยามค่ำคืนยามราตรีที่ ท้องฟ้ายังไม่มีจันทร์นะคะท้องฟ้ายังไม่มีจันทร์ ก็มีแค่จันทร์ครึ่งดวงใช่ไหมสมัย ตอนนี้มีแค่จันทร์ครึ่งดวงนะคะมันก็ ยังไม่งามเท่าไหร่เราก็ชมไฟไปก่อนก็แล้วกันเนาะโอ้น้องจะไม้น่ารักจังเลย ไปสมัย เข้าบ้านกันครับ สมัยก็กระโดดรั้วออกมาหายายเลย ไปลูกไป เข้าบ้านเข้าบ้านอุ๊บ เข้าบ้านเข้าบ้านดีกว่านะครับ เข้าบ้านดีกว่านะครับ
ต้องให้ใส่เสื้อก็ไม่ใส่
ไม่ยอมใส่ไหมทองก็ไม่ยอมใส่เสื้อ สมัยก็ไม่ยอมใส่เสื้อ สงสัยว่าเขาเพิ่งจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นเขาก็เลยดีนะ แล้วก็อุ้ยภาษาบ้านเขาเอิ่นว่าหาวพี่น้องน้องไหมทองก็หาวน้องสมัยก็หาวเด้อนะคะ นี่พาเลาะมาดู เช็คไฟเช็คไฟแต่สำหรับ
แก้โบนะครับไปดูช่อง
ลานเพลินที่ป้าเรียกนี้กระท่อมชมจันทร์ Happy Times นี้ ยังไม่ได้เช็คไฟอีกนะแต่เท่าที่ช่างเช็คดูตอนที่เราซ่อมตอนนั้น ก็สว่างกันหมดแล้วนะ สว่างหมดทุกหลอดด้วยแล้วก็มีไฟแสงสี แล้วแต่ต้องเช็คอีกก่อนเดี๋ยวจะให้คุณลุงมาเช็คอีกว่ายังอยู่ไหม แต่สำหรับไฟลอยฟ้าของป้าที่ป้าเรียกว่าไฟลอยฟ้า ก็เดี๋ยวเช็คดูว่าออกหมดไหมนะคะ ต้องเช็คดู โอ้สายนี้ติดหมด สายนี้ติดหมดแล้วนะคะออกหมด จันทร์กระจ่างฟ้านู่น มีดวงจันทร์อยู่บนฟ้าด้วยนะคะนี่จันทร์สวย ไฟก็ สวยนะคะไฟสวยแล้วสำหรับ สายนี้ก็ติดหมดดูป้าจะพาเช็คดู สายนี้ สายนี้ติดหมดไหม ต้องดูนะต้องเดินไปดูนะคะ โอ้โหลมหนาวได้ใจมากเลยสำหรับไฟ UFO ก็ไม่มีปัญหานะคะตรงนี้ก็สว่างไสว ไหนเช็คดูสิ ไล่เช็คไฟดูสิว่าสายนี้ติดหมดไหม ติดหมดไหมเอ่ย โอเคนะคะ สายนี้ก็ติดทุกหลอดอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่มีโคมเนาะมันหาซื้อไม่ได้นะคะไม่มีโคม คุณลุงใครจะมาดูย่างแล้วนี่คะ
เข้ามาอยู่ กำลังมา
นี่ไม่กลับปลาเลยอ่ะ อันนี้ก็ดวงจันทร์ก็ส่งแสงสว่างอยู่บนนู้นเหมือนกันนะคะ
หนาวนะครับ ช่วยกัน
โอ้โห มาดูย่างมาดูย่าง
กด ติดตามลุงป้าด้วยนะครับใช่ครับทุกคนนะครับเข้ามาที่ช่องกระท่อมชมจันทร์ channel ลืมติดตามช่องใหม่ของ ป้าแตนนะป้าแตน
ลุงพลป้าแตน channel
channel นะครับ ลุงพลป้าแตน channel หรือป้าแตน Family channel เนี่ยนะ
น่าจะไม่มี Family ไหมช่องใหม่มีแต่ channel ไหมลุงพลป้าแตน channel
ป้าแตน channel
มีลุงพลด้วยไหม น่าจะมีนะคุณลุง ลุงพลป้าแตน channel ใครจะมากลับปลาแล้วนี่ โอ้ ตอนนี้ป้าไม่มีอุปกรณ์กลับไม่ได้เนาะ
โอ้สวัสดีนะครับ เป็นกำลังใจ
แต่ว่ามันนี้
หนาวมากเด้ออุบลเด้อนะครับอุบลบ้านเฮาหนาว
กลับได้นะคะ
แน่หนาวหนาวล่มน้ำครับ
นี่ย่างมันย่างมันย่างข้าวโพดแล้วก็ย่างปลา
ถ้ามีลมเนี่ยก็ยิ่งหนาวเลยนะครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยลูกๆก็จะเอาเนื้อมาย่างด้วยนะคะ
ป้าเปียก็
หมูหมึกกุ้งนะคะ มาย่าง
ย่าง
เพื่อที่จะชม
ตรงนี้นะครับ
ลมหนาวนะคะ มาสัมผัสลมหนาวโดยเฉพาะนะคะ วันนี้โอ้โห ดีดีดีจังเลย แต่ดอกลีลาวดียังไม่ออกนะคะ ก็จะมีดอกไม้ชนิดอื่นๆออกมาบ้าง
เปียก็เดินอยู่นี่
เดี๋ยวอีกหน่อยดอกโมกก็จะออกมาเต็ม
โอ้ยไม้ทอง
แล้วก็จะหอมอบอวลไปทั้งสวนเลยนะคะ
ไม้ทองไม่เอาครับ
ว้าว ดูดูดู FC เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ลมหนาวลมหนาวค่ะ
เดี๋ยวจะกำลังย่างอะไรให้กินอยู่ลูกใจเย็นๆ
นี่ป้าก็พามาสัมผัสลมหนาวนะคะ
ใจเย็นๆมาเล่นก่อน เดี๋ยวใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนครับพอ
ลมพัดวีวีเลยพี่น้อง
ไม่เอา
ลมพัดวีวีเลย อากาศดี
ลูกเดี๋ยวจะให้กินอยู่
ดีนะคะ
นั่งอยู่
แล้วก็พรุ่งนี้วันนี้ป้าก็ทำงานทั้งวันนะคะ
ดีๆเห็นไหมน่ะ
เก็บงานพรุ่งนี้ก็จะไปลุยต่อ
ที่สมัยก็ยังนั่งเลยลูก
ไปจนถึง วันที่31เลยนะคะ งานของป้าลุงไม่ได้หยุดสักวันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ ออกไปทำงานอยู่นอกพื้นที่แล้วก็กลับมาแล้วก็จะมี
นะครับเจอกัน
โอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีเวลาที่จะชม ความงามของ
ใหม่ป้าแตน
ไม่พูดง่ายๆก็คือมีเวลาชมเท่านี้ แต่ว่ายังไม่มีเวลารีแลกซ์นะคะ ยังไม่มีเวลาที่จะเฮฮาปาร์ตี้ ต้องทำงานก่อนนะคะ แต่สำหรับคืนนี้ป้ามาเช็คไฟแล้วก็เก็บความงามของบรรยากาศมาฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ